สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องว่ารถรกสาเหตุอันตรายบนท้องถนนที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงนะครับผม โดยไลฟ์สไตล์ในปัจจุบันนะครับที่ต้องมีอะไรทำเยอะแยะไปหมดเลยหนุ่มสาวยุคใหม่ๆนะครับก็คงคุ้นเคยกับสภาพรถที่อาจจะรก ที่มีทั้งกองงานหอบกลับมาทำที่บ้านเสื้อผ้ารองเท้าที่เอามาเปลี่ยนก่อนไป hang out หลังเลิกงานอุปกรณ์กีฬาขวดน้ำของแถมจากปั๊มน้ำมันจนไปถึงเศษขยะอาหารเช้าที่รับประทานบนรถนะครับซึ่งนอกจากจะเพิ่มน้ำหนักให้รถทำให้เปลืองน้ำมันแล้วรู้หรือไม่ว่ารถรกนี่แหละทำให้เป็นสาเหตุเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าปล่อยให้รถรกแล้วจะเกิดปัญหาอะไรบ้างมาติดตามชมกันครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หนึ่งเลยนะครับผมเหยียบเบรกไม่ได้เอ๊ะอะไรไปขัดที่เบรก เห็นสาเหตุยังครับผม หลายคนนะครับคงเคยได้ยินข่าวว่าอุบัติเหตุรถชนกำแพงบนอาคารจอดรถนั้น ซึ่งสันนิษฐานอาจจะเป็นเพราะรองเท้า เข้าไปติดขัดกับเบรกนะครับทำให้เบรกไม่อยู่ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงนะครับโดยเฉพาะกับสาวๆนะครับที่ชอบถอดรองเท้าเวลาขับรถและทิ้งไว้ใต้เบาะนะครับจนกระทั่งรองเท้าเนี่ยเข้าไปขัดกับเบรกทำให้ไม่สามารถเหยียบเบรกได้ทันนะครับจนเกิดอุบัติเหตุรถชนบนท้องถนนนะครับหรือชนกำแพงอย่างที่ผมเพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่นะ ยังไงนะครับผม ถ้าจะเปลี่ยนรองเท้า เอารองเท้าเนี่ยไปเก็บในสถานที่ที่มันปลอดภัยดีกว่านะหรืออย่างน้อยนะครับผมถ้าไม่เก็บไว้หลังรถนะยกไปเก็บไปเบาะข้างๆก็ยังดีนะครับผมจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะ สองครับผม สิ่งของหน้ารถนะครับอันตรายภายใต้ความสวยงามนะ สำหรับผู้ที่ตกแต่งรถด้วยตุ๊กตุนตุ๊กตาทั้งหลายนะครับหรือแม้กระทั่งเซียนพระนะครับที่มีพระเครื่องสำหรับบูชาไว้ทั้งหน้ารถและหลังรถนะครับผม แถมด้วย เครื่องแขวนนี่บนกระจกมองหลังนะ รู้หรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อมีมากจนเกินไป อาจบดบังทัศนวิสัยนะครับ มองถนนข้างหน้าไม่ชัด หรือมองไม่เห็นรถคันหลังนะครับ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ ผมไม่ได้ห้ามนะว่าห้ามเอาอะไรมาวาง แค่วางให้มันเหมาะสมนะครับผม อย่าวางจนเยอะจนเกินไปนะ เอาพอดีพอดีนะครับ ถ้าวางมากจนเกินไปนะครับผม เข้าใจนะว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่ชอบ มันเป็นสิ่งที่รักนะครับผม มันห้ามกันไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าดูความเหมาะสมสักนิดนึงนะ ถ้ามันวางแล้วแบบเออ มันดูแล้วทัศนวิสัยในการขับรถเนี่ย ไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่นะ อาจจะเอาออกไปบ้างนะครับผม วางได้นะ ไม่ว่ากัน ยังไงก็ลองชั่งใจดูกันนะครับ สามครับผม หาของไม่เจอเผลอทำรถชน เจ้าของนะครับ มักที่จะทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้บนรถนะ โดยไม่คิดจะเคลียร์ออก จนเริ่มไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เรานั่งอยู่ในรถเนี่ย หรือมันเป็นห้องเก็บของกันแน่นะครับ อาจจะเคยประสบปัญหาหาของในรถไม่เจอ โดยเฉพาะเมื่อคุณกำลังขับรถอยู่ แล้วมีโทรศัพท์เข้า ต้องหาโทรศัพท์หรือหากระเป๋าเงินสำหรับจ่ายค่าทางด่วนนะ จนรถไหลไปชนรถคันอื่น ขณะที่คุณมัวสารวนหาของอยู่นั่นเอง นั่นแหละคือปัญหาใหญ่นะครับ ยังไงนะครับผมของที่มันอยู่วางอยู่ระเกะระกะเนี่ย หรือของที่มันต้องใช้บ่อยๆเนี่ย ก็ควรจะอยู่ในส่วนที่เราอยู่ใกล้มือดีกว่านะครับผม หรืออย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดจะต้องหาเงิน เพื่อเตรียมขึ้นทางด่วนนะ เราก็เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับผมจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุหรือปัญหาตามมาทีหลังนะครับ สี่ครับ เสียสมาธิเพราะเปิดศึกกับสิ่งสกปรก ลำพังเจอขยะบูดเน่าหรือแมลงสาบในบ้านก็สยองพออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าความสยองเหล่านั้นนะครับมาอยู่บนรถขณะที่คุณกำลังขับรถล่ะ คุณต้องเสียสมาธิในการขับรถไปกับเบาะที่เลอะเทอะ กลิ่นเหม็นรุนแรง มดกัดหรือพี่แมงสาบที่ไต่มาตามซอกมุม ซึ่งคุณจะไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ที่แน่มันอยู่ในรถคุณนั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับผมมันเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนทำให้เราเสียสมาธิได้นะครับ ยังไงนะครับผมพวกเศษอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าจำเป็นต้องกินบนรถแล้วก็สำรวจสักหน่อยนึงนะว่าเก็บสิ่งสกปรกเหล่านี้ออกจากนอกรถเราครบหมดถ้วนหรือเปล่านะครับผมอันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะเคยขับรถอยู่ดีๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าแมงสาบมันเข้ามาในรถผมตอนไหนนะแต่ที่รู้ๆว่าผมอ่ะไม่เคยแบบ มีเศษอาหารหรือว่ามีอะไรตกอยู่ในรถอยู่แล้วเดาว่าน่าจะเกิดจากเปิดประตูทิ้งเอาไว้แล้วก็ผมไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วพอมาปิดเข้ารถอีกทีนึงอ่ะแมงสาบมันคงเดินตามเข้ามาอย่างเงี้ยขับรถอยู่ดีๆอ่ะมาเกาะอยู่ที่ขากางเกงผมอ่ะโอ้โห กรี๊ดแตกเป็นผู้หญิงเลยนะ สุดท้ายก็นั่นแหละมันก็ เสียชีวิตอยู่ภายใต้ฝ่าเท้าผมไปเรียบร้อย <laughs> นะครับ แต่มันเป็นอะไรที่แบบโอเคสยองแบบค่อนข้างแบบ นะเอออย่าให้มันเกิดขึ้นดีกว่านะ ยังไงเรื่องการดูแลรักษาความสะอาดเนี่ยก็ ให้ความสำคัญมันสักนิดหนึ่งนะครับผม เอาละในเมื่อโตแล้วจะวางของตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ แต่คุณจะทิ้งของมั่วซั่วบนรถไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับถึงเวลาที่ต้องสังคายนารถสุดรักของคุณแล้วล่ะ อย่างแรกเลยนะครับ คุณต้องระลึกไว้เสมอว่ารถมีไว้นั่ง เพราะฉะนั้นนะครับ เคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกให้หมดนะครับ และเหลือที่นั่งไว้เฉพาะคนนั่งกับหมอนอิงสัก สองสาม ใบก็พอ เมื่อเหลือแต่ของที่จำเป็นนะครับ ก็เก็บให้เป็นที่เป็นทางนะครับ อาจจะมีกล่องใส่รองเท้าไว้ท้ายรถนะครับผม เวลาที่จะเปลี่ยนรองเท้าก็เก็บกล่องให้เรียบร้อย ไม่วางทิ้งไว้ใต้เบาะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ สุดท้ายนะครับผม เลิกขี้เกียจ เมื่อกลับถึงบ้านนะครับ ก็ขนของที่ไม่จำเป็น ในการขับรถเนี่ยออกมาให้หมด โดยเฉพาะพวกอาหารและพยายามนำขยะไปทิ้งในถังขยะนอกรถนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเน่าเสีย มดขึ้น แมงสาบตามมาอยู่ด้วยนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้รถที่โล่งๆ สะอาดสะอาด หอมๆนะครับ ซึ่งช่วยให้คุณขับรถได้อย่างสบายใจไร้กังวลนะ และที่แน่นอนเลยนะครับผมก็คือช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะ ยังไงก็นะครับผมก็รักษาความสะอาดในรถกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า ยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ